การเปิดพิธีการฝึกอบรมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านปศุสัตว์จังหวัด
ขออนุญาตนั่งนะครับ ครับผม ผมนายณรงค์สุทธิสัง ปศุสัตว์จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ สวัสดีนะครับสวัสดีทางผู้บริหารของบริษัทเอ็มโกเวสนะครับ ที่ ให้งบประมาณ ในการจัด อบรมในวันนี้นะครับสวัสดีท่านนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคใต้นะครับท่านประธาน สหกรณ์ ผู้เลี้ยงสัตว์ พัทลุงนะครับท่าน พอสมจิต จุนพูนนะครับ ท่านผู้ตรวจบัญชีสองสหกรณ์ด้วยกันนะครับสหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์ภาคใต้ สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์พัทลุงและก็สหกรณ์โคเนื้อศรีวิชัยพัทลุง สอบบัญชีทั้งสองสหกรณ์นะครับฝีมือฮะ สอบกิจการครับ ครับแล้วก็ พี่น้อง ผู้ เลี้ยงสุกร ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขออภัยนะครับว่าสถานที่ตรงนี้ มันไกลไปหน่อยนะครับ วัตถุประสงค์ที่จัดตรงนี้นะครับก็ ก็ยังไง เราได้งบประมาณ ของราชการมาหลายล้านที่มาสร้างตรงนี้นะครับก็เลย ขอร้องทางบริษัทเอ็มโกเวทว่าถ้าไปจัดที่โรงแรม จะไม่ไม่ได้เห็นภาพ นะครับจะไม่ได้เห็นภาพตรงนี้ ก็อยากจะแนะนำนะครับแนะนำสถานที่ใหม่ ซึ่งเรียกว่า ศูนย์ส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อโคนมอาชีพพระราชทานทางของพ่อนะครับเราจะจะ จำลอง ความโชคชัย นะครับจำลองความโชคชัยมาท่านจะดูว่ามีมี อาคารฝึกอบรม มีสถานที่พัก สี่สิบห้องด้วยกันนะครับมีโฮมสเตย์ท่านลองดูนะครับสไตล์